ลูกกับพ่อตอนที่ 4มันเป็นคืนที่พระจันทร์เต็มดวงเสียงจักจั่นเลไลร้องระงมไปทั่วดงกะเหรี่ยงอากาศร้อนอบอ้าวมาตลอดวันเย็นสบายขึ้นหมู่บ้านกะเหรี่ยงถูกปกคลุมด้วยความสงบเงียบผู้หญิงและเด็กกับคนชราพากันอพยพออกจากหมู่บ้านไปอยู่ตามถ้ำต่างๆบนภูเขาทั้งนี้ก็เพื่อช่วยตนเองให้ปลอดภัยหากเจ้าพนักงานจะใช้ปืนกลมือยิงกราดเข้ามา ตลอดเวลาที่ผ่านมานี้เสือดำแทบไม่มีเวลาพักผ่อนเลยเขารอคอยรับมือเจ้าพนักงานทุกขณะและตัดสินใจยึดดงกะเหรี่ยงนี้เป็นที่สู้ตายของเขาณบัดนี้เสียงเป่าเขาควายดังแว่วตามลมมาเป็นทอดๆมันคือสัญญาณของพวกกะเหรี่ยงที่แจ้งให้ทราบว่ากองตำรวจเคลื่อนที่เข้ามาแล้ว คุณโจรยืนอยู่เบื้องหลังลังปืนแห่งหนึ่งบนภูเขาระหว่างช่องทางที่จะเข้ามาในหมู่บ้านเมื่อได้ยินเสียงเขาควายแจ้งสัญญาณอันตรายละพินก็ร้องเรียกเจ้าม้วนหลานชายเขาเข้ามาฟังคำสั่ง ม้วนไอ้หลานชายและเพื่อนยากของอาตำรวจจะเข้าโจมตีเราเดี๋ยวนี้แล้วอารู้สึกสังหรณ์ใจอย่างไรชอบกลวะจิตใจอามันหงอยเหงาผิดปกติคล้ายกับว่าการปะทะครั้งนี้อาต้องตกเป็นเป้ากระสุนปืนตำรวจเองกับอาอย่ารวมกลุ่มอย่างนี้เลยหลานชายแยกกำลังออกไปรับมือเจ้าพนักงานเถอะถ้าอาตายเองยังอยู่ดีกว่าที่เราต้องตายด้วยกัน จากแสงจันทร์อันสว่างจ้าเจ้าหมวนจ้องมองดูหน้าอาของเขายังแปลกใจชายหนุ่มรู้สึกว่าจอมโจรมีอากัปกิริยาเงื่องหงอยผิดปกติ อาพินฉันพร้อมจะร่วมเป็นร่วมตายกับอาฉันจะสู้กับตำรวจจนกระสุนนัดสุดท้ายอาทำใจให้เข้มแข็งเถิดอาเคยสอนฉันเสมอเราต้องมีชีวิตอยู่อย่างชายชาติเสือและเราก็ต้องตายอย่างชายชาติเสือ เสือดำยิ้มออกมาได้ยื่นมือให้หลานชายเขาจับพร้อมยกมือซ้ายตบบ่าเจ้าหมวน ไอ้หลานชายเอ็งนำพวกเรา10 คนเคลื่อนออกไปเดี๋ยวนี้ยันตำรวจไว้อย่าให้บุกเข้ามาได้โดยสะดวกถ้าเหลือกำลังตั้งรับไว้ได้ก็รีบถอยกลับมารวมกับอาที่นี่อาจจะพยายามที่สุดที่จะรักษาที่มั่นตรงนี้ไว้เพราะที่มั่นแห่งนี้เป็นด่านสำคัญตำรวจจะเข้ายึดหมู่บ้านเราได้ถ้าผ่านตรงนี้ เจ้ามวลพยักหน้ารับคำจ้าอาฉันไปเดี๋ยวนี้นะอาไม่ต้องวิตกเป็นห่วงฉันฉันกับพี่น้องชาวกะเหรี่ยงจะทำการต่อสู้จนสุดความสามารถ ครั้นแล้วหลานชายของขุนโจรก็นำชายฉกรรจ์ชาวกะเหรี่ยง10 คนพร้อมอาวุธครบมือรีบเดินทางไปปะทะกองตำรวจโดยด่วน กองตำรวจเคลื่อนเข้ามาถึงช่องทางเข้าหมู่บ้านแล้วกองปราบพิเศษในบังคับบัญชาของร้อยตำรวจตรีมนตรีได้เดินทางบุกเข้ามาด้วยความระมัดระวังทุกคนถือปืนกลมือเตรียมพร้อมส่วนหน่วยตำรวจภูธรทำหน้าที่กองหนุนติดตามมาในระยะห่างๆแสงเดือนที่ส่องสว่างทำให้ตำรวจต้องเพิ่มความระมัดระวังตัวยิ่งขึ้นเพราะเกรงว่าพวกกะเหรี่ยงจะแอบซ่อนตัวอยู่ตามสุมทุมพุ่มไม้แล้วใช้ธนูอาบยาพิษแอบระดมยิง ร้อยตำรวจตรีมนตรีมีสีหน้าเคร่งขรึมเขานำกำลังตำรวจเข้าปะทะกับพ่อเขาหากเกิดการยิงต่อสู้กันขึ้นเขาคงไม่อาจทราบได้เลยว่าพ่อเขาจะตั้งรับอยู่ที่ไหนแต่อย่างไรก็ตามขณะนี้อัศวินหนุ่มแห่งกองปราบพิเศษจำต้องปฏิบัติหน้าที่ของเขาอย่างเคร่งครัดทั้งนี้เพราะเขาเป็นเจ้าพนักงานและพ่อเขาเป็นไอ้มหาโจรหน้าที่เขาเป็นปรปักษ์กับพ่อความเคร่งขรึมของมนตรีทำให้พวกตำรวจแปลกใจไปตามกันเพราะเขาเคยสดชื่นรื่นเริงพูดจาสัพยอกหยอกล้อพวกตำรวจในบังคับบัญชาแต่วันนี้เกือบตลอดทั้งวันมนตรีไม่ได้พูดคุยกับใครเลย เสือร้ายแห่งกองปราบพิเศษแลเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของใครคนหนึ่งวิ่งผ่านมาในระยะ50 เมตรมนตรีก็ร้องตะโกนขึ้นทันที นั่นใครหยุด เจ้าม้วนตอบคำถามมนตรีด้วยสเตนประกายไฟวูบวาบออกจากปากกระบอกของมันแลเห็นถนัดพร้อมเสียงระเบิดของกระสุนปืนดังสนั่นหวั่นไหวมนตรีตะโกนสั่งให้เจ้าพนักงานกระจายแถวออกหมอบลงทำการยิงต่อสู้เวลาเดียวกันนั่นเองเจ้าม้วนก็สั่งให้พวกกะเหรี่ยงที่มากับเขาต่อสู้อย่างทรหด อัศวินหนุ่มแห่งกองปราบพิเศษบุกเข้าไปอย่างกล้าหาญคลานคืบไปตามพื้นดินลุกเข้าหาข้าศึกหมอบลงยกทอมสันขึ้นยิงกราดเจ้าม้วนกับกะเหรี่ยงล่าถอยพร้อมอำนาจการยิงของทอมสันแบบใหม่ดุเดือดฉกาจฉกรรจ์ยิ่งนักกองปราบพิเศษติดตามมนตรีลุกเข้ามาเสือร้ายแห่งกองปราบลืมนึกไปชั่วขณะว่าขณะนี้เขากำลังรบกับพ่อของเขากระสุนสเตนของเจ้าม้วนหลายต่อหลายนัดเฉียดศีรษะเขาไปอย่างหวุดหวิดแต่แทนที่มนตรีจะเสียขวัญเสียกำลังใจเขากลับร้องตะโกนบอกตำรวจให้ลุกเข้าไปอีกแล้วมนตรีก็กราดด้วยทอมสันคู่มือกระสุนนัดหนึ่งถูกอกเจ้าม้วนทะลุออกเบื้องหลังขณะเจ้าม้วนกำลังลุกขึ้นจะล่าถอยหลานชายขุนโจรสะดุ้งเฮือกสุดตัวหน้านิ้วคิ้วขมวดด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวเขาทรุดตัวลงนั่งคุกเข่ากำบังก้อนหินก้อนหนึ่งแล้วหันมาร้องตะโกนบอกพวกกะเหรี่ยง ถอยพวกเราไม่ต้องห่วงข้าข้าถูกปืนไปไม่ไหวแล้วไปบอกอาด้วยข้าลาก่อน แล้วเจ้าม้วนก็ล้มลงนอนคว่ำหน้าอยู่กับผืนบิดตัวไปมาเพราะความเจ็บปวดทันใดนั้นเสียงชัยโยโห่ร้องของกองปราบพิเศษก็ดังขึ้นแล้วตำรวจตรีมนตรีวิ่งนำหน้าตำรวจในบังคับบัญชาเขาบุกเข้ามาเพื่อหวังตะลุมบอลพวกโจร กลุ่มหนุ่มฉกรรจ์ชาวกะเหรี่ยงเสียขวัญแตกกระจัดพลัดพรายไปคนละทิศละทางแล้วคนหนึ่งก็ก้มลงประคองเจ้าม้วนขึ้นแต่แล้วเขาคนนั้นก็ถูกปืนกลมือตำรวจล้มกลิ้งตายคาที่มนตรีวิ่งมาที่เจ้าม้วนที่นอนร้องครวญครางอยู่ข้างศพเจ้าหนุ่มกะเหรี่ยงเขาหยิบนกหวีดออกจากกระเป๋าเป่าขึ้นเป็นสัญญาณให้ตำรวจกองปราบหยุดยั้งการติดตามและให้มารวมกำลังกันที่เขา อัศวินแห่งกองปราบจ้องมองดูร่างเจ้าม้วนอย่างตื่นตะลึงหัวใจเขาแทบหยุดเต้นเมื่อเห็นเจ้าม้วนแต่งเครื่องแบบโจรดังที่เสือดำชอบแต่งเขาเข้าใจผิดคิดว่าเจ้าม้วนคือพ่อของเขาร้อยตำรวจตรีมนตรีทรุดตัวนั่งประคองเจ้าม้วนขึ้นคราวนี้เขาจำเจ้าม้วนได้ทันที พี่ม้วนมนตรีเผลอตัวอุทานออกมาดังๆเจ้าม้วนหน้านิ้วคิ้วขมวดขบกรามแน่นต่อสู้กับความเจ็บปวดจากพิษกระสุนปืนเขาจำมนตรีได้แล้ว มนตรี ม้วนพูดเสียงสั่นแกเลยนี่ บรรดาตำรวจกองปราบพิเศษที่ยืนอยู่เบื้องหลังอัศวินหนุ่มต่างรู้สึกแปลกใจไปตามกันมนตรีถอนหายใจหนักมองดูม้วนด้วยความสงสารและเศร้าใจ ถูกแล้วพี่ม้วนฉันเองผู้บังคับบัญชาส่งฉันมาปราบพ่อไม่มีใครรู้หรอกว่าพ่อฉันคือเสือดำโถพี่ม้วนฉันไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าพี่ม้วนเลยแต่หน้าที่และความจำเป็นทำให้ฉันต้องยิงพี่ม้วนและหมายถึงพ่อด้วยหากพ่อต่อสู้กับฉัน เจ้าม้วนฝืนยิ้มค่อยๆยกมือขวาวางบนบ่ามนตรีซึ่งเขารักใคร่เอ็นดูเหมือนกับน้องชายเขาม้วนลูบคลำดวงดาวสีเงินที่อยู่บนอินทนูของนายตำรวจหนุ่ม น้องชายเอ้ยทำหน้าที่ของแกต่อไปเรามีหน้าที่กันคนละอย่างพี่กับพ่อของแกเป็นโจรแกเป็นตำรวจโอ้ยมนตรีพี่ลาก่อน ม้วนสะดุ้งเฮือกสุดตัวยกมือทั้งสองไขว่คว้าอากาศและสิ้นใจตายในวงแขนของมนตรีความเงียบเกิดขึ้นชั่วขณะมนตรีค่อยๆวางร่างม้วนนอนราบกับพื้นแล้วเขาก็ลุกขึ้นยกมือวันทยาหัตถ์กระทำความเคารพศพของเจ้าม้วนซึ่งเขารักและเคารพเหมือนพี่ชายของเขา พี่ม้วนไปสู่ที่ชอบเถอะพี่อย่าอาฆาตพยาบาทจองเวรจองกรรมกับฉันเลยพี่ม้วนพูดถูกแล้วเราต่างทำหน้าที่ของเราแต่หน้าที่ของเราเป็นปรปักษ์ต่อกัน แล้วเขาก็หันไปมองดูตำรวจในบังคับบัญชาของเขา พวกลือทุกคนคงแปลกใจอย่างที่สุดถ้าอัวจะบอกให้รู้ว่าทางการส่งให้อัวมาฆ่าพ่ออัวเสือดำคือพ่อของอัวเองถึงแม้เขาไม่ได้ให้กำเนิดอัวแต่เขาให้ความรักความเมตตาปราณีอัวเหมือนกับลูกของเขาเขายอมทุ่มเทเงินทองให้อัวเข้าเรียนในร้อยตำรวจเพราะความเมตตากรุณาของเขาอัวเล่าให้พวกลือฟังเพราะถือว่าพวกลือเป็นเพื่อนร่วมตายของอัวเป็นลูกน้องอัวคนที่ตายเป็นหลานของพ่ออัวซึ่งเปรียบเสมือนว่าเป็นพี่ชายอัวด้วย เขานิ่งอึ้งไปสักครู่แล้วอัศวินหนุ่มแห่งกองปราบพิเศษก็พูดต่อด้วยเสียงหนักแน่น แต่อัวจะปฏิบัติหน้าที่ของอัวต่อไปคือนำพวกลือเข้าประจันบานกับพ่อในคืนวันนี้หน้าที่ราชการของอัวย่อมสำคัญกว่าความรักและความกตัญญูที่อัวมีต่อพ่ออัวอัวจะพาลือเข้าบุกบ้านกะเหรี่ยงเดี๋ยวนี้ไปออกเดินทาง ร้อยตำรวจตรีมนตรีมีกิริยาคึกคักเข้มแข็งทันทีเขานำหน่วยกองปราบพิเศษมุ่งตรงไปยังหมู่บ้านดงกะเหรี่ยงที่มองแลเห็นอยู่ข้างหน้าและเมื่อผ่านเข้าช่องทางเข้าออกพลตำรวจภูธรคนหนึ่งซึ่งเป็นคนนำทางก็เตือนมนตรีให้เพิ่มการระมัดระวังตัวยิ่งขึ้นเพราะอาจถูกจู่โจมในระยะใกล้ชิดโดยไม่ทันรู้ตัว ชายหนุ่มสั่งให้ตำรวจเดินเป็นแถวเรียงเดี่ยวเว้นระยะห่างกัน19 ต่อ 1 คนปืนกลมือทุกกระบอกอยู่ในสภาพเตรียมพร้อมจะส่งกระสุนของมันออกจากลำกล้อง ในเวลาเดียวกันนี้เองรพินก็เตรียมพร้อมจะนำพวกกะเหรี่ยงประมาณ20คนเข้าตะลุมบอลกับกองปราบพิเศษเพื่อนๆเจ้าหมวนที่แตกถอยมาสักครู่เล่าให้ฟังว่าเกิดปะทะตำรวจในระยะใกล้ชิดเจ้าหมวนถูกยิงบาดเจ็บสาหัสไม่สามารถช่วยเหลือนำตัวกลับมาได้เพราะตำรวจระดมยิงราวกับห่าฝนรพินเข้าใจว่าหลานชายเขาคงตายเสียแล้วมันไม่ผิดอะไรกับแขนของเขาขาดความอาลัยรักเจ้าหมวนเด็กหนุ่มผู้ซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อเขาได้เกิดขึ้นแก่ขุนโจรอย่างล้นเหลือเสือดำยืนอยู่ในที่สูงจึงสามารถมองเห็นเจ้าพนักงานในระยะไกลแสงเดือนส่องสว่างไปทั่วทุกแห่งหนเขาไม่ได้เฉลียวใจสักนิดว่าในตำรวจแห่งกองปราบพิเศษที่นำกำลังตำรวจในบังคับบัญชาบุกเข้ามาอย่างระมัดระวังนั่นคือลูกชายของเขาเอง ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามามันใกล้เข้ามาทุกขณะกระทั่งหน่วยกองปราบพิเศษเข้ามาอยู่ในระยะความแม่นยำของปืนกลแล้วเสือดำยกสเตนขึ้นประทับเร่งศูนย์ไปยังหมู่เจ้าพนักงานแล้วเหนี่ยวไกยิงทันที เมื่อสเตนแผดเสียงขึ้นปืนลูกซองและปืนเล็กยาวของชาวกะเหรี่ยงก็ช่วยกันระดมยิงเจ้าพนักงานอย่างหนาแน่นกองปราบพิเศษหน่วยนี้เคยผจญโจรมามากแล้วโดยเฉพาะร้อยตำรวจตรีมนตรีผู้ได้รับสมญาว่าอัศวินแห่งกองปราบเป็นผู้มีจิตใจเข้มแข็งกล้าหาญที่สุด เขาตกตะลึงไปชั่วขณะหนึ่งเท่านั้นเองแล้วเขาก็ตะโกนสั่งตำรวจให้หมอบลงทำการยิงต่อสู้พวกโจรอย่างฉับพลันเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวเจ้าพนักงานกองปราบ2คนถูกเสือดำยิงล้มกลิ้งมองแลเห็นได้ถนัดมนตรีต้องทำงานหนักที่สุดในการควบคุมบังคับบัญชากลุ่มตำรวจเขาสั่งนายสิบตำรวจโทคนหนึ่งให้นำตำรวจ2คนปีนขึ้นไปบนเขาช่วยกันระดมยิงไปที่ลังปืนเสือดำซึ่งสังเกตได้จากประกายไฟที่รับจากปากกระบอกสเตนขุนโจรแล้วมนตรีก็สั่งให้พลตำรวจคนหนึ่งเสี่ยงภัยคลานคืบเข้าไปใช้ลูกระเบิดมือสังหารและทำลายขวัญพวกโจร ใน2 นาทีต่อจากนั้นเองลูกระเบิดมือแบบใหม่ลูกแรกก็ถูกขว้างไปยังที่มั่นเสือดำและพวกกะเหรี่ยงประกายไฟวาบขึ้นสว่างจ้าพร้อมเสียงระเบิดดังสะเทือนเลื่อนลั่นเจ้าหนุ่มฉกรรจ์ชาวกะเหรี่ยง 3-4 คนถูกชิ้นระเบิดตายคาที่แล้วลูกระเบิดมือลูกที่2ก็ระเบิดขึ้นอีกในเวลาใกล้ๆกันนายสิบตำรวจ2นายซึ่งขึ้นไปยึดที่มั่นบนภูเขาก็ช่วยกันยกทอมสันยิงกราดไปทางฝ่ายเสือดำกระสุนปืนกลถูกพวกกะเหรี่ยงล้มตายเกลื่อนกลาดการต่อสู้ด้วยปืนเล็กยาวแบบโบราณและปืนลูกซองกับหน้าไม้ได้ผลเพียงเล็กน้อยเท่านั้นคือป้องกันไม่ให้ตำรวจลุกคืบหน้าเข้ามาอย่างรวดเร็ว ขุนโจรรู้ได้ทันทีว่าเขาตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบเจ้าพนักงานแล้วถ้าขืนตั้งรับอยู่ที่นี่ทุกคนต้องตกเป็นเป้ากระสุนปืนและลูกระเบิดมือของเจ้าพนักงานแน่ดังนั้นรพินจึงผุดลุกขึ้นยืนกำบังตัวอยู่หลังก้อนหินร้องตะโกนบอกพรรคพวกเขาด้วยเสียงอันดังซึ่งมนตรีและตำรวจทุกคนก็ได้ยินถนัด
เสือดำถอยไอ้เสือถอย
อัศวินแห่งกองปราบพิเศษเย็นวาบไปหมดทั้งตัวไม่มีใครอธิบายถูกว่าขณะนี้มนตรีมีความรู้สึกอย่างไรบ้างเขาได้ประจันหน้ากับพ่อเขาแล้วเสียงตะโกนของพ่อมนตรีจำได้ถนัดชายหนุ่มบังคับใจตนเองให้เข้มแข็งร้องตะโกนสั่งตำรวจลุกติดตามทันทีขุนโจรสู้พลางถอยพลางกองปราบพิเศษติดตามมาในระยะกระชั้นชิดบัดนี้กองตำรวจภูธรซึ่งเป็นกองหนุนก็ติดตามมาถึงปากช่องทางเข้าออกหมู่บ้านกะเหรี่ยงรพินนำชายฉกรรจ์ชาวกะเหรี่ยงเพียง6คนล่าถอยเข้ามาถึงเขตหมู่บ้านแล้วเขายึดกระท่อมหลังใหญ่หลังหนึ่งเป็นแนวต้านทานสุดท้ายขุนโจรยืนเด่นอยู่หน้ากระท่อมยกสเตนยิงกลาดไปยังเจ้าพนักงานอย่างดุเดือดเรารีบหลบหน้าเข้าไปสั่งพรรคพวกให้ช่วยกันยกข้าวของตลอดจนที่นอนมาตั้งเรียงรายกำบังกระสุนปืนเจ้าพนักงาน หน่วยกองปราบพิเศษหมอบเรียงรายอยู่ที่ลานกว้างหน้ากระท่อมเสียงปืนสงบเงียบลงชั่วขณะมีเสียงนกหวีดตำรวจภูธรเป่าเป็นสัญญาณมนตรีก็เป่านกหวีดรับบอกให้หน่วยตำรวจภูธรทราบว่ากองปราบพิเศษยึดที่มั่นอยู่ตรงนี้หลังจากนั้นหน่วยตำรวจภูธรก็รีบเข้ามาสมทบกับกองปราบร้อยตำรวจตรีแห่งกองตำรวจภูธรวิ่งเข้ามาหมอบลงข้างๆมนตรีเขาเป็นเพื่อนนายตำรวจยังไม่ทันจะพูดว่าอะไรมนตรีก็รีบบอกให้ทราบเขายกมือชี้ไปที่กระท่อมหลังใหญ่ พวกโจรตั้งรับในกระท่อมหลังนั้นช่วยกันเถอะเพื่อนสั่งตำรวจให้รายล้อมกระท่อมหลังนี้ไว้กันเชื่อว่ากระสุนปืนพวกโจรคงมีพอต่อสู้กับพวกเราได้ไม่เกินชั่วโมงแกนำตำรวจของแกล้อมด้านหลังกระท่อมไว้กันจะอยู่ด้านหน้าเร็วอย่าชักช้าเดี๋ยวมันพากันหนีออกทางด้านหลังกระท่อม ร้อยตำรวจตรียศยกมือเขย่าแขนอัศวินแห่งกองปราบ แกแน่ใจเหรอว่าไอ้ดำอยู่ในกระท่อมนี้ด้วย คำว่าไอ้ดำทำให้มนตรีต้องถอนใจหนัก การมั่นใจอย่างนั้นตำรวจของการได้รบประชิดติดพันมาตั้งแต่ช่องทางเข้าหมู่บ้านกันได้ยินเสียงเสือดำร้องสั่งบริวารเขาให้ล่าถอยกันก็เลยนำตำรวจติดตามมาโดยไม่ยอมให้พวกโจรตั้งตัวติดดีแล้วงั้นกันจะนำตำรวจเข้าล้อมหลังกระท่อมเดี๋ยวนี้ พูดจบร้อยตำรวจตรียศก็ลุกขึ้นร้องตะโกนบอกให้ตำรวจภูธรติดตามเขาไปด้านหลังกระท่อมทันทีเจ้าพ่อแห่งกาญจนบุรีถูกล้อมไว้อย่างหนาแน่นแล้วจากแสงจันทร์อันสว่างนวลผู้พิทักษ์สันติราษฎร์หมอบเรียงรายห้อมล้อมกระท่อมหลังนี้ไม่ปรากฏเสียงปืนเลยรพินกับเจ้าหนุ่มกะเหรี่ยง 4-5 คนกำลังช่วยกันสร้างที่กำบังปืนอย่างรวดเร็วฉับพลันทุกคนยินดีร่วมเป็นร่วมตายกับเขาและขุนโจรก็ตัดสินใจเด็ดขาดแล้วเขาจะยอมสู้ตายอยู่ในกระท่อมหลังนี้